คืออยู่ๆมันก็กลัวไปหมดเลยเว้ยมัน มันกลัวความล้มเหลวมันกลัวความผิดพลาด มันกลัวไปหมดมันกลัวว่าจะเป็นคนที่ไม่เก่งกลัวที่จะเป็นสามีที่ไม่ดี กลัวที่จะเป็นพ่อที่ไม่ดีอ่ะ เราไม่อยากให้เรื่องพวกนี้มันอยู่ในเรซูเม่ความล้มเหลวในชีวิตของเราอ่ะ
ก่อนอื่นค่ะ เราต้องมาทำความเข้าใจกับตัวเราเอง คือถามตัวเราเองชัดๆนะคะว่าการเป็นสามีที่ดีในความหมายของเรามีอะไรบ้าง เขียน list ไปเลยค่ะ หนึ่งข้อ สองข้อ สามข้อ หลังจากนั้นพอเราเขียนได้นะคะ อย่าลืมไปสื่อสารกับคู่ของเราค่ะ มันอาจจะทำให้เราเห็นว่าภรรยาของเราเขาอาจจะอยากได้แค่ สามในสิบ ข้อของเราก็เป็นไปได้นะคะ แล้วการพูดคุยกันอาจจะทำให้ความกังวลในการกลัวการแต่งงานลดน้อยลงก็เป็นไปได้ค่ะ
เธอไม่ต้องกลัวนะ ว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งความล้มเหลวของเธอ ถ้ามันจะล้มเหลว เราจะล้มเหลวไปด้วยกัน มันเป็นเรื่องของเราสองคน ไม่ใช่ภาระที่เธอต้องแบกรับไว้คนเดียว
ขอบคุณนะ